สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่กันที่พื้นที่
ทะเลน้อยครับผม
ทะเลน้อยอำเภอ
ควนขนุนครับ
ควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับและก็เรากำลังจะ ก้าวพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและก็ คนที่ลำบากวันนี้เราก็ได้ปีตีนะครับโซโจสันตีนะครับและก็
ผู้ใหญ่อ่อนมู่ซ่องหนังตุงนะครับ
ครับ
นี่ผู้ใหญ่จุยมู่สิบสามผนังตุงนะครับ
เดี๋ยวเราก็ลงพื้นที่ไปเยียวยาบางส่วนก่อนนะแล้วบางส่วนก่อน
เราว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่รับน้ำเหมือนกัน
มัน
น้ำท่วมจริงๆน้ำท่วมมาตั้งปีนี่
มัน
น้ำท่วมกันน้ำกั้งเลย
เดี๋ยวเราก็เดินทางเลยโอเคครับ ตอนระเบียงมาขึ้นขวงก้างเลยเดี๋ยวเรา ลงไปพื้นที่ก่อนตรงนี้รถยนต์เข้าไม่ได้ร่องเขต นี่เราก็มาถึงแล้วตรงนี้ก็ร้านราดกันเดี๋ยวเราเข้าไป
อ่ะเราเดินเดินได้ไหมครับ
เดินได้แต่ว่าไม่แต่
ก้ามันโอน
โอ้อ๋อเมื่อกำเนิดแรงได้ปะนั้นนะ
เป็นอยู่กี่ปีครับ
ช่วงนั้นในช่วงตอนนี้น้ำน้ำท่วมที่คนแกจะเดินเล่นในตึ้งก็ได้พออพยพไปอยู่ที่ลาหมู่บ้านตรงนี้น้ำอยู่มัน
อ๋อนี่ตรงนี้ท่วมไม่เลยเนาะ
ท่วมไม่กัน
โอ้
เคสนี้แกเป็นอะไรอะคะ
ก็อีกคนเป็น เขาเรียกเป็นหัวหน้าครอบครัวครับอาชีพประมงพื้นบ้านมั่งทำประมงพื้นบ้านได้ไหมครับพอได้พอเป็นอัมพฤกษ์ทีเดียวครับ
นี่กี่ปีเลยครับนี่ปี
อ่าสิบสี่ปีค่ะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
โอ้
ซึ่งก็มีสมองบวมซึ่งก็ป้าเปิดกะโหลกค่ะ
ตอนนี้เราก็มาซื้อกล้องนะครับเติมเสบียงนะครับเพื่อจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับรายต่อไปนะครับเคสต่อไป
นี่ตรงนี้ท่วมเต็มได้ครับ อ๋อปอนนี้เลยเนาะแล้วต้องแล้วกล้องแล้วก็จมเม็ดเลย ตึงต้องออกไปอยู่ข้างนอกปานนั้น
ไปอยู่ดอก
กี่วันได้อะจงนั้นเต็มจม
ก็เราสิบวัน
โอ้เป็นสิบวันเนาะโอ้ นี่ปกติแกยกขึ้นได้
ดีไว้เลยตาค่ะตาติดเตียงเลย
อ๋
ยายอันยกขึ้นรถเก่าไปรอบแล้วว่า
วันนี้หมอว่านยายอุบัติเหตุแกพลัดแกพลัดพลัดจักรยานตก
จักรยาน
ตรงนี้ก็คือน้ำท่วมเกือบตึงบนนี้เหมือนเพิ่งปีเนี่ยได้มาเกือบ
อ่าเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะของรพสตการมาดูแลเปลี่ยนซ้ายอะไรค่ะในช่วงน้ำท่วมมันเข้ายากสักนิดนึงค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยเราก็กล้องรวมใจแต่ละโตเพื่อผู้เตียงรายได้จากหลายฐานที่บริจาคกันมานี่ก็คือส่วนหนึ่งเราก็มาเยียวยาในพื้นที่ตรงนี้ ไว้ไอ้วิวเจ้แกว่าแกแกไม่จ่ายแล้วแกจบอยู่ปละนี่
อันนี้คือคือแกเดินได้ไหมคะ
แกตดตดตดเออตดแข็งแรงไงแข็งแรงครับให้ไวๆ เออให้อยู่ตีบางทีให้ไม่ใจเลยมะ
แกไป
เออแกคนเราแกเป้ผมก็แกเหมือน เออแกกันต่างปีนั้นเออ นี่น้ำท่วมไหมตรงนี้ครับ
อันขึ้นบนลูกอะไรติ้วน้ำ
โอ้ โอ้
โตปังไหม
ตั้งแต่เราไปอยู่นะคุณโจ
น้องมารับไปอยู่ที่กวน
โอ้ครับ
เป็ดขึ้น
ครับการในนี้ส่วนมากเมื่อนี้ต่างปีนะครับนะที่ว่าต้องต้องออกไปยกออกไปข้างนอกกันนะครับ
บางคนก็ตั้งไหนอันขึ้นไหนอยู่ในบ้าน
ครับแล้วตรงนี้ตันอยู่กับใกล้ในปกติ
อยู่กับร้าน
อ๋ออยู่กับร้าน โอ้ครับครับ อันเป็ดร่วมติดปีอยู่นั่นเลย
สองปี
โอ้สองปี
กี่ปีอะอายุแก
แปดเจ็ด
โอ้
ก็ต่างเรื่องเลยนี่ครับคุณครับ
โอ้
ก็คือก็ไปแกงแต่ไหน
อ๋อครับ
เนี่ยการก็บอกก็ผมกาจากการรวมใจแต่ละโตเพื่อผู้เตียงกับอันนี้การไล่คนที่ว่าเขาบริจาคตั้งแต่งานใหญ่มาได้ครับอันแล้วก็ช่วยกันบริจาคตั้งแต่ไอ้กองกลุ่มเราเองนั่นคือเนี่ยการเกี่ยวกับต้นไม้การโดยลักก็คือเป็นเรื่องของเยียวยาผู้ป่วยเตียงครับ วันนี้นะครับกาเขตพนังตุงอยู่ว่าปีตรงนี้พนังตุงทะเลน้อยอำเภอปะปะยอม
กวน
กวนนุ่นแรงแรง กวนนุ่นจังหวัดปัตตานีนะครับกาเรากาวันนี้กาได้ไปแปดเขตนะครับที่ว่าไม่ว่าทางผู้ป่วยเตียงก็ดีทางคนที่ค่อนข้างจะลำบากทางนี้แต่ได้ก็ดีนะครับการนี้กาเขตทุกตายเลยวันนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณปีกันนะครับเทว่าเราจ้างนานมากนะครับ
มันได้นำทางมากันแล้วก็ขอบคุณยอตีสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกาวกองมาก็ดีหรือว่ากำลังมาก็ดี
ใช่ครับผมแล้วที่รวมกันมานี่การเราการได้มาเยียวยาให้แบบไอ้ตึ้งให้อะไรตุกตุกคนนะครับพยายามกระจายเม็ดกาหลังจากนี้เราก็ก้าวเป็นตีห้าใจแล้วนะครับแล้วก็ ขอบคุณนี่กันนี่เจ้ากล้องรถนี่อาจารย์กันนะครับนาเจนะครับเจ้ากล้องจิตเจ้ากล้องรถรถรอบรรทุกกล้องเพื่อว่าไก่ตกดินตกหินได้ติดต่อไปได้ นะครับผมนะครับพี่
นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ